สร้างยอดได้เกือบ สอง ล้านค่ะครูเกศค่ะ เคยรับราชการเป็นพยาบาลวิชาชีพมาเกือบ ยี่สิบ ปีค่ะ ใครที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ตะคริว นิ้วล็อก เบาหวาน ความดัน ข้อเข่า เกาต์รูมาตอยด์ไขข้อต่างๆ ปวดตามตัวปวดตามร่างกาย โรคไต โรคตับ อาการแพ้ ภูมิแพ้ต่างๆ อาการเป็นหวัด ลำไส้ ระบบขับถ่ายกรดไหลย้อน ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ต้องการตามหาเรื่องสมุนไพร ใครที่รักสุขภาพ อยากที่จะนำผลิตภัณฑ์ไปดูแลสุขภาพแนะนำเลยนะคะ กาแฟพ่อมดค่ะ เพิ่งเปิดตัวเพียง เจ็ด วัน ยอดเข้าเกือบ สอง ล้าน เกือบ สอง ล้าน จากชิมแค่ สาม กล่องกลายเป็นยกลังแบบนี้ค่ะ ดีใจมากค่ะ ยินดีแนะนำเรื่องสุขภาพสอบถามมาได้เลยนะคะ